สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถเข้าใหม่นั่นก็คือเจ้า Macan T นั่นเองค่ะ ทุกท่านพร้อมกับพาชมรถ Porsche ของเราด้วยนะคะ มีทั้งรถใหม่ป้ายแดงและรถมือสองคุณภาพนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาพบกับเจ้า Macan T คันนี้ออปชั่นดีราคาดีด้วยนะ แต่ว่าขอบอกก่อนนิดนึงเนาะว่าสำหรับใครนะคะที่ท่านใดนะคะที่อยากจะมาโชว์รูมเรานะคะ เพื่อมาชมรถ New Alphard สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ต้องเรียนนิดนึงนะคะว่าวันนี้นะคะตั้งแต่เมื่อวานเราส่งรถนะคะ New Alphard สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยไปทำสมอนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ รถจะไม่อยู่ที่โชว์รูมประมาณน่าจะกลับมาประมาณวันอังคารหากท่านใดที่จะเข้ามาชมนะคะ รบกวนโทรถามสอบถามกับพนักงานก่อนค่ะว่ารถจอดโชว์อยู่ไหมเดี๋ยวท่านมาแล้วเดี๋ยวจะเสียเวลานั่นเองค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ รถเราเนี่ยเราทำให้ถูกต้องซื้อรถกับเราสบายใจได้แน่นอนค่ะ เอาละค่ะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะ สำหรับเจ้า Macan T นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรถที่เป็น gen แรกเลยนะคะกำเนิดมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ยันถึงปัจจุบันนะคะ และตัวนี้นะคะก็มีการออกเปลี่ยนใหม่มาเป็น Macan T มาด้วยเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะคะ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ภายในเวลา หกจุดสอง วินาทีนะคะ ตัวนี้จะเร็วกว่าตัวเก่านะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ากระบอกสูบเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะคะทำให้ อ่าเขาเรียกว่าทำให้แรงขึ้นละกันนะคะ ทุกท่านนะคะ Macan เนี่ย ก็ต้องพูดเลยนะคะ มาจากความคิดที่เขาออกเขาต้องการออกแบบมาให้เป็น Cayenne Junior หรือฉายาเขาชื่อว่าคาจุงนะ คาจุงมันก็คือ Cayenne Junior นั่นเองนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางด้วยการออกแบบมานะคะให้รูปทรงนะคะมีความเป็นสปอร์ตนะคะคล่องตัวกระทัดรัดนะคะสามารถวิ่งได้แบบได้ดีสำหรับในเมืองแล้วก็ได้ความเป็น เอส ยู วี ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะดูเปรียบเทียบว่าเอ๊ะจะเอา Macan ดีหรือ Cayenne ดีดูเรื่องการใช้งานนะคะทุกท่านนะคะว่าถ้าท่านใช้งานเนี่ยสมมุติว่าให้แม่บ้านขับหรือว่าตัวท่านไม่ได้ใหญ่มากมายนะคะแล้วก็ต้องการขับสำหรับวิ่งในเมืองเป็นส่วนใหญ่ก็แนะนำค่ะ Macan นะคะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะของเรานะคะตอนนี้จัดรายการเหลือเพียงแค่สองคันเท่านั้นนะคะสำหรับ Macan นะคะนั่นก็คือสีดำเบาะแดงคันนี้นะคะและสีแดงเบาะดำรถอยู่ท่าเรือนะคะทุกท่านนะคะจัดรายการหมดแล้วหมดเลยด้วยราคาพิเศษอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทและออปชั่นดีมากๆเลยนะคะมาชมเลยค่ะว่าคันนี้ออปชั่นมีอะไรนะคะนี่เลยมาด้วยชุดแต่งนะคะตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง sport design นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะจะเห็นเลยนะคะว่านี้จะเป็นชุดแต่งของตัวรุ่น T นั่นคือ Macan T นะคะจะเล่นการตัดขอบนะคะด้วยสีเทานั่นเองค่ะสวยงามมากนะคะด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะด้านนี้ค่ะเล่นสีเทาหมดนะคะกระจกข้างเนาะเดี๋ยวค่อยพาชมข้างในกันนะคะด้านล่างค่ะชายล่างนะคะตรงนี้นะคะก็คืออันนี้ก็คือเป็นชุดแต่งของ Macan T นั่นเองค่ะแล้วก็ด้านหลังค่ะสปอยเลอร์นะคะสวยงามมากเอาละค่ะเดี๋ยวดูข้างหน้าต่อเนาะหมดแล้วหมดเลยจริงๆนะออปชันเนี้ยค่ะค่ะเอาละค่ะไปต่อที่แม็กเลยค่ะข้างหน้านะคะก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาค่ะไฟหน้าค่ะจะเป็น พี ดี แอล เอส Plus ค่ะค่ะแม็กนะคะจะเป็นแม็กขอบยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นลาย Exclusive Design Sport นะคะค่ะถือว่าออปชั่นดีเลยเนาะเอาละค่ะเข้ามาดูข้างในกันนะคะนี่คันนี้ออปชั่นดีมากนะคะข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะดำแดงนะคะ two-tone สวยงามเบาะสิบสี่ way โลโก้ฝังหัวหมอนเนาะเครื่องเสียงค่ะเป็นเครื่องเสียง Bose นะคะ เดี๋ยวเอ่อเราให้ชมกันนะคะตัวนี้นะ คันนี้ออปชันเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถนิดนึง คือรถ เอส ยู วี เนี่ยต้องพูดเลยนะคะว่าเอกค่อนข้างชอบมากนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบขับรถสูงนะคะ เอส ยู วี เนี่ยมันเป็นรถที่ทัศนวิสัยดีกว่ารถยนต์ทั่วไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย Macan T เนี่ยเขาออกแบบให้ใกล้เคียงกับความเป็นสปอร์ต ก็คือถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ทรงแนวสปอร์ตนั่นเองค่ะ ก็จะไม่ได้สูงมากแต่ถือว่าได้ทัศนวิสัยที่ดีกว่ารถเก๋งทั่วไปนะคะ คือสามารถมองเห็นคันข้างหน้าได้แบบคันที่สามคันที่สี่อะนะเวลาขับขี่เงี้ยข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีรถเบรกกระทันหันเงี้ยเราสามารถที่จะหักหลบหลีกได้รวดเร็วนั่นเองค่ะนะคะ นี่เลยค่ะอยากให้ดูออปชันนิดนึง ก็จะมีทั้ง Sport Chrono Sport Plus นะคะ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ ตรงนี้นะคะ อยากให้ดูออปชันก่อน เดี๋ยวจะพาชมโหมดการขับขี่นะคะออปชันนะคะ ก็จะมีตัวโช้คนะคะ ที่สามารถปรับได้นะคะ เป็นสอง step นะคะ ปรับให้แข็งมากขึ้นนะคะ เพื่อให้รถเกาะถนนนะคะ แล้วก็จะมี Air Suspension ตรงนี้นะคะ จะเป็น Air Suspension ที่ปรับสูงต่ำได้ สาม ระดับนะคะ ตามพื้นผิวถนนนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็มี Exhaust Mode นะคะ ก็คือปรับเสียงท่อได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมีระบบลงขาว ระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะ ตรงนี้เอาละค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ ดูตรงนี้เลยนะคะ ดูหน้าจออ๋อต้องปิดต้องปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกระจกให้อ่ะ เอาละค่ะ ดูนะคะจะมีโหมดการขับขี่นะคะ ตามนี้เลย อ่าจะเป็นโหมดสปอร์ตเพราะเราปรับโหมดสปอร์ตเห็นไหมคะว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราปรับโหมดนะคะ ระบบช่วงล่างต่างๆ ตรงนี้เขาจะปรับให้เองเลยค่ะ ทุกท่านนะคะหนึ่งนะคะโช้คนะคะเขาจะปรับให้มีความแข็งมากขึ้นหนึ่งระดับนะคะ แล้วก็จะตัวเสียงท่อเขาก็จะปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ auto stop เนี่ยเขาก็จะปรับให้เองอัตโนมัติเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะทีนี้เมื่อกี้ปรับมาเป็น Sport Plus นะคะค่ะพอเป็น Sport Plus ปุ๊บเนี่ยดูเลยนะคะว่าตัวโช้คนะคะจะปรับให้แข็งมากขึ้น คือการขับโหมด Sport Plus เนี่ยนั่นหมายถึงว่าใช้ความเร็วค่อนข้างสูงหรือโหมด Sport Plus เนี่ยมันก็จะใช้สำหรับในพวกสนามแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าเราต้องการแบบโอ้โหแซงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเงี้ยค่ะก็ใช้ Sport Plus นะคะ ทีนี้โหมด Sport Plus เนี่ยมันใช้สำหรับความเร็วนะ ความเร็วปุ๊บเนี่ยมาดูโช้คนะคะเขาปรับขึ้นให้มีความแข็งสอง step นะคะะชมเลยค่ะ นะคะสอง step พร้อมกับ Air Suspension นะคะ Air Suspension Exhaust Mode นะคะ Auto Stop นะคะ Air Suspension ทำงานยังไงเนาะเดี๋ยวหลายคนถามว่า Air Suspension มันคืออะไรนะคะ Air Suspension มันคือ รถที่สามารถปรับสูงต่ำได้เองนะคะ อัตโนมัติ สาม ระดับตามพื้นผิวถนนโดยที่มีเซ็นเซอร์จับไว้ที่ล้อนะคะ และการขับขี่ถ้าสมมติว่าเราขับขี่ปกตินะคะ ระดับของรถยนต์จะอยู่ที่ normal ก็คือปกติทั่วไป แต่เมื่อขับขี่เจอ ถนนขรุขระนะคะ หรือว่าเจอน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์จับตรวจเจอ แล้วเขาก็จะปรับให้สูงขึ้นเองอัตโนมัตินะคะ เพื่อป้องกันอะไรที่จะไปขูดใต้ท้องรถนะคะ ทุกท่านนะคะ และขณะเดียวกันถ้าเราขับขี่แบบใช้ความเร็วสูงนะคะ หรือมีผู้โดยสารนั่งหลายคนน้ำหนักตัวรถเยอะนะคะ เขาจะปรับให้รถเนี่ยอยู่ในโหมดที่ต่ำสุดนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้รถมีการเกาะถนนให้มากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้เป็นสปอร์ตแล้วก็ Sport Plus ไปแล้วนะอ่ะมาชมต่อค่ะ นะคะมีโหมดอะไรต่อ ก็จะมีโหมด Individual นะคะ Individual นี่ก็คือจะเป็นโหมดที่ว่าให้คุณเนี่ยสามารถปรับเองตามความต้องการของท่านเองนะคะ ว่าเราชอบขับขี่แบบไหน ชอบขับขี่แบบมีท่อดังไหมไม่มีท่อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปกติแล้วก็จะมีเป็นโหมด normal เท่ากับมีทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ normal ก็คือขับแบบปกติทั่วไปนั่นเองค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีเบาะเอ่อเบาะร้อนนะคะ ตรงนี้มีเบาะร้อนให้ด้วยนะคะค่ะ สวยงามมากนะอ่าละค่ะ ถือว่าคันนี้นะคะ ออปชั่นดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ safety ที่จะมีระบบป้องกันการออกนอกเลนด้วยนะคะ ตัวนี้พวกเหล่านี้ที่เอ๋พูดไปทั้งหมดนั่นคือออปชั่นค่ะ แล้วก็มีหลังคา panoramic roof ค่ะ หลังคานะคะ panoramic roof อ่า แล้วก็นี่นะคะ ไฟนะคะ ไฟสองพื้นค่ะ ไฟสองพื้น Porsche เนาะ แล้วก็เวลาเดินทางเนี่ยก็สามารถที่จะหาอ่าอ่าเดินทางได้สะดวกสบาย ดูเบาะข้างหลังเลยค่ะ ดูเบาะข้างหลังเลย สวยงามนะคะ เบาะสีแดงเนาะ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อน ใครไม่ชอบสีดำนะคะ ก็มีสีแดงอีกคันหนึ่งนะคะ อยู่ท่าเรือแล้วหลายคนถามว่า เอ๊ะแล้ว New Cayenne ตัว facelift มาเมื่อไหร่ ตัว Cayenne New Facelift ของเรานะคะ AEY Auto Import เนี่ยเอเอคิดว่ารถเนี่ยเข้าอยู่ในช่วงพฤศจิกายนนะคะขึ้นลงนะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็คาดว่า เข้ามาเนี่ยก็ถือน่าจะคันแรกๆในไทยเหมือนกันนะคะใครอยากขับขี่เร็วก็ทักมาแล้วออปชั่นเนี่ยใส่มาแบบแน่นทะลักเลยนะคะคันแรกที่พร้อมส่งมอบได้นั่นคือสีเคยอนเบาะแดงสนใจก็ทักมาค่ะแล้วมันก็จะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะค่ะเพราะหลายคนถามมาเนาะว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วตัว Macan เนี่ยชอบตัวปุ่มเปิดประตูท้ายเก๋มากนะคะอยู่ตรงที่ปัดน้ำฝนนั่นเองค่ะเนื้อที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างเยอะเหมาะสำหรับเดินทางทั้ง ในเมืองหรือไปท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถไปได้นะคะ ประตูท้ายนะคะก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ สนใจทักมานะบอกก่อนนะเหลือเพียงแค่สองคันเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยด้วยสำหรับราคานี้นะคะจัดรายการอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะและคันนี้นะคะก็จะเป็น Cayenne นะคะเป็น Cayenne มือสองค่ะเป็น Cayenne Coupe นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะทุกท่านออปชั่นดีเคยมีรีวิวไว้แล้วนะคะะมาชมใกล้ๆค่ะนะคะรถคันนี้นะคะออกศูนย์ เอ เอส นะคะไมล์จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ราคา หกล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเครดิตดีฟรีเงินดาวกันไปเลยค่ะสนใจยังไงทักทายมาได้นะคะ ค่ะสีเทาค่ะแล้วก็วิ่งวิ่ง ห้าหมื่นเก้าพัน ตีไป หกหมื่น นะคะนิดนึงค่ะและคันนี้นะคะก็จะเป็น Cayenne เช่นกันนะคะเป็น Cayenne E Hybrid สองพันสิบห้า นะคะ ราคาตัวนี้ ราคาจะอยู่ไม่อยู่ที่ เก้าหมื่น เนาะสีเทาเหมือนกันราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเครดิตดีฟรีเงินดาวออปชั่นดีด้วยเคยรีวิวไปเยอะแล้วเนาะใครสนใจยังไงทักมาเดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะก็อันนี้ออกศูนย์ เอ เอส นะคะสามารถที่จะซื้อ warranty ต่อเพิ่มได้นะคะสำหรับคันนี้เป็น Taycan เนาะอ่ะชมรอบคันเลยค่ะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เนาะ ค่ะ Taycan โฟร์ เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะมือเดียวค่ะรถออกจากศูนย์ เอ เอส นะคะไมล์อยู่ที่ สี่พัน กิโล ราคาอยู่ที่ แปดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะและคันนี้นะคะเอเคยมีรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะคะคันนี้สามารถซื้อแบบเปลี่ยนสัญญาได้นะคะเจ้าชายกบ Carrera นะคะ S นะคะคันนี้เป็นรถที่ออกจาก AEY Auto นะคะเป็นรถ สองพันสิบเก้า นะ ราคาจะอยู่ที่ขออภัยขอดูนิดนึง สิบเอ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะและถ้ากรณีเปลี่ยนสัญญาท่านสามารถเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้นะคะประหยัดนะคะทั้ง เรื่องดอกเบี้ยแล้วก็ประหยัดไม่ต้องเสียแวตนั่นเองค่ะรถเดิมเขาคือสีขาวนะคะแต่ลูกค้ามีการไปพ่นแรปสติกเกอร์มานะคะเป็นสีฟ้านะคะเบาะภายในสีแดงค่ะเอามาชมสีใกล้ๆเลยค่ะและออปชั่นดีนะคะรถตรวจสอบได้นะคะรถ service ที่ AEY Auto Import ของเรากรณีเปลี่ยนสัญญานะคะดาวสี่ล้านสองนะคะแล้วก็ผ่อนต่อ สี่สิบห้า งวด งวดละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะนะคะเอาละค่ะก่อนจบกันเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ชมกับรถที่เรามีคือรถแทบจะทุกคันนะคะมีรีวิวไว้แล้วสนใจก็ทักมาค่ะเอาละค่ะพาชมเลยเนาะ อ่าโชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ แล้วก็มีสาขาโคราชนะคะ อยู่ที่ถนนมิตรภาพ เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto ค่ะ สนใจทักมาเนาะ บ๊ายบายอ่ะก่อนจบไปชมรถพวกซุปเปอร์คาร์หน่อย สวัสดีค่ะใครมาทักทายนะไหนมาดูหน่อยซิมีใครมาบ้างโทรศัพท์พี่เอ๋อยู่ไหนอ้าวอ๋ออยู่โน่นอ่ะโอ้มากันเยอะเลย คุณอลีสวัสดีค่ะ คุณสาริลินเหรอสวัสดีค่ะ คุณสุวิชาสวัสดีค่ะ คุณไอนีสวัสดีค่ะ คุณปิยนุชสวัสดีค่ะ คุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีนะคะใน TikTok อะยังไม่ได้ดูเลยใน TikTok ใน TikTok สวัสดีทุกคนนะคะพอดีโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับเอกก็เลยไม่เห็นว่าใครมาบ้าง สนใจโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto ค่ะ